สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับมาเจอกับครูฟุตบอลสอน 3D Printing นะครับทุกวันเสาร์สองทุ่มตรงวันนี้เนี่ยจะเป็นการมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้ทำงานเกี่ยวกับเครื่องปริ้นระดับอุตสาหกรรมนะครับว่ามันแตกต่างกับเครื่องเล็กเครื่องตั้งโต๊ะที่บ้านเรายังไงบ้างนะครับแล้วก็หลักการทำงานของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนหรือว่ามีอะไรที่พิเศษกว่าเครื่องทั่วๆไปนั่นเองนะครับ อ่านะครับมาแล้วนะครับก็คือ เป็น massivit ทรี ดี นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึง ถึงเครื่องนี้กันเลยนะครับมันน่าสนใจยังไงมันทำอะไรได้บ้างวันนี้เราจะมาคุยกันสนุกสนุกเลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยหลายคนอาจจะแบบงงว่าผมถ่ายคู่กับอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะซูมมันก็คือเครื่อง massivit ทรี ดี นะครับคือข้างหลังผมเนี่ยเป็นเครื่องปริ้น ระดับอุตสาหกรรมเลยนะครับ ต้องเล่าก่อนว่านอกจากที่ผมทำเพจจริงๆทำงานเกี่ยวกับเครื่องนี้อยู่นะฮะเรียกว่า massivit ทรี ดี Printer เนี่ยเป็นเครื่องที่ปริ้นขนาดได้สูงสุด ลองทายสิครับว่าขนาดสูงที่สุดเนี่ย มันขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตรนะครับถ้าเห็นในรูปเนี่ยจะเป็น เขียนว่า หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตรงนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตรก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับซึ่งมีความสูงเนี่ยพอๆกับตัวของผมเลยนะครับผมหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับว่ามันปริ้นได้ใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไงมันใช้หลักการอะไรในการปริ้นวัสดุที่ใช้เป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของ slicer ที่ที่ทำเนี่ยมันจะ แตกต่างกับเครื่องเล็กหรือเปล่านะครับอ๋อแล้วราคาของมันเนี่ยก็คือหลักสิบล้านกว่าบาทเลยนะครับเนี่ยคือราคามันค่อนข้างสูงนะจริงๆต้องบอกก่อนว่ามีทั้งหมดสี่เครื่องในประเทศไทยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ทำงานที่นี่นะครับแล้วก็ใช้เครื่องนี้ที่แบบมีประสิทธิภาพที่แบบว่าสุดยอดมากๆนะครับ Amazing มากๆเลยอ่าใช่เลยครับพี่สมชายน่าจะเหมาะกับงานบิลบอร์ดอ๋ออ่า ใช่ครับเครื่องนี้ครับมันเป็นเครื่องที่สำหรับไว้ปริ้นมาสคอตไว้ปริ้นพวกออกบูธต่างๆตัวนี้ครับปริ้นมาจากเครื่อง massivit นะครับถ้าซูมไปเนี่ยมันจะเห็นเป็น layer layer แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากแล้วก็ลองทายสิครับว่าชิ้นนี้มันปริ้นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ <laughs> ถ้าเป็นเครื่องทั่วไปเครื่องเล็กเนี่ยมันจะ ใช้เวลานานมากแล้วก็แต่ว่าต้องมี support มีอะไรกว่าจะปริ้นออกมาได้ชิ้นขนาดนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเครื่องเนี้ยเครื่อง massivit เนี่ยมันสามารถปริ้นได้ภายในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะฮะถ้าดูภายในตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ อ่าถ้าเราลองดูเห็นไหมครับมันจะเป็น layer layer ทีละชั้นแบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็น layer layer ที่แบบว่าปริ้น แบบภายใน ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนั่นเองนะครับอ่าแบบนี้เลยที่ตู้ที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคือข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยแบบว่าปริ้นได้ใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นอีก ส่วนหนึ่งถามว่าปริ้นอะไรอยู่นั่นเองนะครับเราปริ้นตัวนี้กันอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมเป็นรูปผู้หญิงตัวนี้นะครับโชว์เป็นพรีเซนเตอร์ว่าเราจะต้องปริ้นทีละส่วนคือหมายความว่า เราไม่สามารถปริ้น ทั้งหมดได้โดยครั้งเดียวนั่นเองนะครับก็จะจะจะสังเกตเห็นว่าไอ้รอยแขนเนี่ยครับมันถูกตัดออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับรอยแขนเนี่ยมันถูกตัดออกมา แล้วก็อย่างส่วนต่างๆครึ่งตัวเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นของส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับแต่ว่า พอถ้าดูจากด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนตรงนี้คุณชีวการถามมาว่าปริ้นแบบ เอฟ ดี เอ็ม เหรอคะถ้าพูดให้เข้าใจก็คือเป็นแบบ เอฟ ดี เอ็ม นั่นแหละครับแต่ว่าศัพท์ของวิชาการของเครื่องนี้เขาจะเรียกว่า จี ดี พี นะพูดง่ายๆคือมันจะพ่นเจลออกมาวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นจะเป็นของเหลวใช่ครับเป็นเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าเป็นของเหลวเป็นถังเลยครับแล้วก็มันจะแข็งตัวด้วยแสง ยู วี นั่นเองนะครับแสง ยู วี ที่อยู่ในเครื่องแล้วก็จะทำให้ชิ้นงานแข็งตัวนะครับก็คือพูดง่ายว่าเหมือนกับ เอฟ ดี เอ็ม นั่นแหละที่ว่าว่าฉีดเหมือนปืนกาวแล้วก็เย็นตัวด้วยอากาศแต่นี้จะแข็งตัวด้วย อ่า ยู วี ของมันนะครับผมไออันนี้เป็นส่วนหัวของมันนะครับเราเอามาใส่เล่นแบบนี้เลยนะครับพอปริ้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมาขัดมาตกแต่งมาทำสีมาอะไรแบบคือเป็นเรื่องเป็นราวเลยสำหรับการที่เราใช้เกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะครับอันนี้เป็นหน้าจอ display นะครับเนี่ยครับตอนปริ้นของมันนะครับ ก็คือจะปริ้นแบบเป็นทีละชั้นละชั้นแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับแบบว่าอันนี้คือหัวหัวปริ้นของมันเส้นสีแดงเนี่ยก็คือชั้นที่มันกำลังปริ้นอยู่นั่นเองแล้วแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้อง ที่เราไว้ดูว่า อ๋อเนี่ยมันพ่นมาทีละชั้นละชั้นแบบนี้เลยนะครับหลักการเนี่ยมันเหมือนเครื่องเล็กทั่วไปเลยหัวฉีดของมันเนี่ยมีขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลแล้วนะครับแบบขนาดหัว nozzle ทั่วไปคือ ศูนย์จุดสี่ มิลใช่ไหมคือทำให้สามารถปริ้นได้เร็วแล้วก็ปริ้นได้แบบว่าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยชิ้นนี้เนี่ยก็คือครึ่งชั่วโมงเองมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับน่าทึ่งมากถ้าเป็นเครื่องเล็กเนี่ยอันนี้คงมีไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงแน่นอน ที่สำคัญเครื่องนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ support นั่นเองนะครับว่าข้างในเนี่ยมันกลวงแต่ว่ามีความแข็งแรงมากนะส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็กำลังปริ้นส่วนหัวอยู่นะครับอ่ะคุณชีวการถามมาว่าทำไมถึงปริ้นทั้งตัวไม่ได้คะ หรือเป็นเพราะเรื่องติด support อ๋อโอเคครับก็คือถ้าเราปริ้นทั้งตัวเนี่ยเราจะใช้ support ที่เยอะกว่านะครับคือสาเหตุที่ที่ต้องตัดก็เพราะว่าเพื่อลด support ให้น้อยที่สุดนั่นเองหรือว่า ถ้าอย่างถ้าอย่างแขนตัวนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ support เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติเราวางติดกับตัวแบบนี้นะครับแล้วมันก็ต้องมี support ที่ที่มากับพื้นนะครับเห็นไหมครับอ่าแต่ถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ต้องมี support แบบนี้เลยนะครับผม เห็นเห็นไหมครับตรงตรงหูของเขาเนี่ยเราก็ต้องเพิ่ม support มันเพิ่มขึ้นมานะครับพูดง่ายว่า มันก็มีทั้งใช้ support แล้วก็ไม่ใช้ support นั่นเองนะครับ เนี่ยครับมันคือเป็นมาจากงานปริ้นเลยนั่นเองคือเราก็เลยต้องมีคนที่ขัดผิวให้เรียบตอนที่เราจะไปใช้เสร็จนั่นเองนะครับพี่สมชายถามมาว่าใช้วัสดุตัวไหนครับเขาเรียกว่าพอลิเมอร์อะคริลิกนะครับเป็นวัสดุที่โดยเฉพาะของเขาเลยนะเป็นถังเลยราคาค่อนข้างแพงด้วยมีสีขาวสีเดียวนะครับคือมันเป็นของเหลวนะฮะถูกปั๊มเนี่ยคือดันขึ้นไปแล้วก็ปริ้นนะแล้วก็แข็งตัวด้วย ยู วี นะครับเครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยครับก็คือที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็คือว่ามันเป็นเครื่องที่ต้องมี license นะครับหมายความว่า ซอฟต์แวร์ที่ใช้ slicer ที่ใช้เนี่ยก็คือต้องมี dongle license เป็นของเขาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรูป slicer ของเขาให้ดูด้วยนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยก็ต้องใช้ของเขาเท่านั้นนะครับมีราคาค่อนข้างสูงมากนะครับแบบว่าหลัก ครึ่งแสนเลยทีเดียวคือถังนึงเนี่ยประมาณสิบเก้ากิโลนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบกิโลนะครับปริ้นได้เยอะมากเลยถ้าใช้วัสดุอันอื่นที่เหมือนกันแบบเนี้ยมาใช้ไม่ได้เครื่องมันจะไม่ทำงานเลยเซ็นเซอร์อะไรก็จะไม่จับแล้วหรือว่าไอตัวบาร์โค้ดที่ถังวัสดุเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานคือจะต้องเป็นของเขาเท่านั้นเลยนะครับพี่สมชายถามมาว่าใช้ความร้อนสูงมากไหมครับ มันจะถูก แข็งตัวด้วยด้วยแสง ยู วี นะครับซึ่งแสง ยู วี ตรงนี้เนี่ยเป็นแสง ยู วี ที่มีความร้อนสูงมากซึ่งจะต้องใส่แว่นตาในการทำงานต้องใส่ถุงมือด้วยต้อง safety ระดับหนึ่งเลยนะครับแสง ยู วี ก็จะฉายฉาบเหมือนฉาบลงไปให้มันแข็งตัวทีละชั้นทีละชั้นแล้วมันก็จะเรียงตัวเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ <laughs> อ่ะพี่สมชายบอกว่าตอนขึ้นรูป อ่านึกถึงหนัง เรื่องคนเหล็กเลยอ่าใช่ครับคือมันตอบโจทย์กับงาน display งาน exhibition งาน mock up งานแบบว่า stage งานแบบโชว์มาสคอตอะไรแบบนี้เลยนะครับถ้าลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับเราจะเห็นหูหูที่เป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะนี่คือความละเอียดของเครื่องนี้นั่นเองนะครับอ่านะครับผมประมาณนี้ เนี่ยนี่จมูก นะครับอ่าเห็นไหมครับคือ คือขึ้นรูปแบบว่าเป็นทีละชั้นละชั้นแบบสวย smooth มากส่วนนี้เป็นช่วงศีรษะนะครับเออเป็นช่วงหัว ก็คือแบบ งานแบบ smooth เลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าทั้งชิ้นเนี่ยก็คือประมาณประมาณสี่ชั่วโมงนะครับอ่าอย่างนี้ก็คือน่าจะประมาณสามชั่วโมงแบบปริ้นทั้งครึ่งตัวแล้วก็ ขาทั้งสองข้างนะครับ พี่ทองอยู่ถามมาว่า วัสดุแข็งแรงไหมครับแข็งแรงมากครับเนี่ยลองฟังเสียงนะครับ ถ้าเคาะหัวนี่คือเจ็บมากนะครับมีความแข็งแล้วก็แต่ว่ามันเปราะไม่ได้ไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรนะครับที่บอกว่าทั้งทั้งตัวเนี่ยมันจะกวงนะครับแล้วเราก็เอา พี ยู โฟมเนี่ยใส่เข้าไปให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับอ่าให้มันแข็งแรงมากขึ้นแบบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปตั้งโชว์ได้จริงๆนะครับแล้วก็เอามาเอา พี ยู โฟมเนี่ยมาช่วยต่อรอยต่อด้วยนั่นเองนะครับนะว่า เพื่อที่จะให้มันอยู่นั่นเองแล้วก็ขัด ให้มันเรียบให้มันอะไรประมาณนี้นะครับแบบเนี้ยรอยตรงเอวตรงต้นขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เครื่อง เครื่อง massivit ทรี ดี นะครับ พาไปดูอีกเครื่องหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ผมได้ทำนะครับอันนี้เรามาพูดถึงเครื่องอุตสาหกรรมระดับอุตสาหกรรมเป็นเครื่องที่ผมเอามาปริ้นเฟือกของผมนั่นเองนะครับถ้าถ้าเห็นในรูป ที่ใส่โชว์ให้ทุกคนดูนะครับผมแบบในรูปนี้เลยนะครับอ่ะแบบนี้ นั่นเองนะครับก็ผมก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปดูนิดนึงว่าไอ้เครื่องระดับอุตสาหกรรมอีกเครื่องหนึ่งที่เคยทำงานด้วยนะมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเครื่องนี้จะเครื่องขนาดเล็กกว่านั่นเองนะครับ อ่าอันนี้เป็นหน้าตาของ slicer นะครับผมถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็เหมือน Cura นั่นเองนะครับเหมือนตัว Prusa Slicer เหมือนตัว Cura Slicer เหมือนตัว Matter Control อะไรพวกนี้นะครับพอเราเอาไฟล์เข้าไปใส่ในตัว slicer เนี่ยมันก็จะ ออกมาแบบอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะ อ่าแบบสไลด์มาเป็นสีแดงบ้างอ่าสมมติ ถ้าเรา generate support ของมันมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอ่าแบบว่า คือพูดง่ายว่า slicer ที่เขาให้ให้ให้ใช้เนี่ยมันก็เหมือนกับ slicer ของทั่วๆไปที่ที่เปิด ที่ให้ใช้งานฟรีเลยนั่นเองนะครับหลักการทำงานมันเหมือนกันเลยทั้งเครื่องเล็กแล้วก็เครื่องอุตสาหกรรมเนี่ยอ่าอย่างนี้ก็คือจะเป็นตัวสไลด์ออกมาเป็นชั้นแบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นภาพ top view นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก่อนที่มันจะขึ้นรูปได้แบบนี้มันก็ต้องมีตัว support ของมันก่อนคือตัวที่เป็น support เนี่ยก็คือตัวที่เรา generate มันเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นสีเทาขึ้นมานะครับตอนแกะ support ออกเนี่ยต้องใช้ตัวทำละลายนะครับเราไม่สามารถใช้มือแกะได้ถ้าเครื่องทั่วไปเนี่ยถ้ามี support เนี่ยเราก็ใช้มือแกะมันได้เลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะต้องมีตัวทำละลายด้วยนะครับพื้นที่ในการพิมพ์เนี่ย ของเครื่อง Stratasys ไอ้ Fortus รุ่นนี้นะครับมันก็คือจะประมาณ สามสิบเซนคูณสามสิบเซนนะครับเหมือนกับเหมือนกันทั่วไปเลยแต่ว่าคุณภาพของมันจะดีกว่าแล้วก็เรียกว่าประสิทธิภาพเลยเนี่ยจะดีกว่าเครื่องทั่วๆไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ไอ้วัสดุที่ใช้หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้เนี่ยมันก็คือจะต้องเป็นของเขาเท่านั้นนะครับเป็นของเขาเท่านั้นเราไม่สามารถ ไปซื้อวัสดุร้านอื่นมาใช้ไม่ได้นะครับอันนี้เพราะว่ามันมีบาร์โค้ดติดอยู่ในวัสดุนะครับอันนี้เป็นน้ำยาที่เขาต้องเอาไปละลายใน support นะครับมันค่อนข้างมีวิธีการที่ยุ่งยากแล้วก็ น้ำยาที่ที่ต้องละลายเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงอีก ถ้าใครต้องการไฟล์ที่คุณภาพหรือว่าจะไปใช้ในงานบริษัท งานองค์กร งานที่แบบว่าขายงานราคาแบบเป็นโปรเจกต์แบบเป็นล้านหลักสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบอันนี้คือเหมาะมากเลยนะครับ แบบว่าคุณภาพแบบไม่ใช่ไม่ใช่งานอดิเรกไม่ใช่ hobby แล้วนะครับ พี่สมชายถามมาว่าใช้ไฟล์สำหรับปริ้นแบบเดียวกับเครื่อง ทรี ดี หรือเปล่า อ่าใช่ครับ คือใช้ไฟล์เป็น เอส ที แอล ไฟล์ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเครื่องใหญ่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับ หรือว่าเครื่องเครื่อง Stratasys ที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียกว่าเหมือนเครื่องเล็กที่เราใช้เลยนะครับ คุณภาพไฟล์หรือว่าการปรับแต่ง refinement ต่างๆ อันนี้เราก็อาจจะต้องปรับแต่งในโปรแกรมเพิ่มพิเศษอีกนะครับ ก่อนที่จะมาใช้ในการปริ้นเครื่องระดับอุตสาหกรรมนะครับ อาจจะต้องเพิ่ม mesh ของมันเพิ่มความละเอียดของมันให้มากให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบว่าถ้าถ้าเราจะปริ้นชิ้นงานใหญ่ แต่ว่ามี mesh ก็คือตัวตัวที่เป็นตะข่ายของ เอส ที แอล เนี่ยมันน้อยไปก็คือคุณภาพไฟล์ก็จะออกมาไม่ดี พอปริ้นออกมามันก็จะไม่สวยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็โครงสร้างภายในของเครื่องนะครับอ่าแล้วหัวพิมพ์เนี่ยหัวฉีดมันก็คือแบบค่อนข้าง advance พอสมควรนะครับ หัวฉีดระดับอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ใช่ไม่มีตันนะครับ มีตันเหมือนกัน แล้วก็ต้องอ่ามีทีม support โดยเฉพาะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็คือมาเล่าประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเครื่องระดับอุตสาหกรรมทั้งสองแบบนะครับ ที่ที่ผมได้สัมผัสมากับตัว ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ติดต่อให้ผมไปสอนเครื่องอุตสาหกรรมที่ไหนก็ ก็เรียนเชิญนะครับ ก็ยินดีนะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยคือ ก็คือผมสามารถสอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ โปรโมทตรงนี้เลยนะครับว่าถ้ามีงานองค์กรหรืองานบริษัทอะไรเนี่ย ที่ต้องจ้างผมไปสอนเกี่ยวกับเครื่องนี้ก็ยินดีนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมกำลังดิวอยู่กับโรงพยาบาลด้วยนะครับ ผมว่าเออเฟือกเนี่ยมันน่าจะไปต่อได้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็คือผมเนี่ยต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จาก 3D Printing จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมารู้จักกันเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย มาพบกันใหม่ได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มตรงแบบนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ